เติมเงิน True Money Wallet ได้ไหม
ที่จะเป็นกดเบอร์หรือว่าสแกน
กดเบอร์
อันนี้กดเบอร์ด้านหน้า
กดเบอร์
ก็กดจำนวนเงินที่เติม
จดจำนวนเงินที่เติม สิบ บาทถึง สามพัน ใช่ไหมครับ
ตอบบีได้แล้วมีสิบบาท
อ่าผมใส่ไป สอง เก้า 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 สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ทวนเบอร์นะคะศูนย์เก้าหกแปดนะคะ ยอดที่เติม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับ
กดปุ่มสีเขียวยืนยันเลย
กดปุ่มเขียว ฟรีเนาะ
ไม่มีค่าบริการ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็ทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ของเราเรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะทีนี้เราก็มาเข้าแอป True Money Wallet ของเรานะครับ มาดูจำนวนเงินว่ามันเข้าเลยหรือเปล่า นี่นะครับก็มาแล้วนะครับ รวมแล้วก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท เพราะผมมียอดเงินเก่าเหลืออยู่ เราสามารถดูประวัติได้นะครับ ว่าประวัติการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี True Money ของเรานะครับ ดูตรงรายการกดแตะเข้าไปดู นี่นะครับก็จะมีเลยว่าเติมจากเซเว่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่โอเคสำเร็จแล้วเติมปุ๊บก็เข้าปั๊บเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ